จบเรื่องหน้านอยด์ลดริ้วรอยในเจ็ดวัน นอยอ่ะยิ่งอายุเยอะขึ้นนะครับริ้วรอยต่างๆเนี่ยมันก็เห็นชัดขึ้นตามและเรตินอลนี่แหละครับคือคำตอบของเราเพราะว่าทุกคน confirm แล้วว่าช่วยเรื่องริ้วรอยผิวแก่ได้จริงครับหลายๆคนอยากเริ่มใช้เรตินอลใช่ไหมครับแต่ว่ามันจะมีเงื่อนไขมากมายไปหมดเลยวันนี้มดจะมาสรุปให้ฟังครับกับวิธีการใช้เรตินอลพร้อมแนะนำ product ดีๆครับจากอเมริกาที่เราไม่ต้อง pre ให้วุ่นวายแล้วครับเพราะว่าเขาเข้าไทยเรียบร้อยแล้วกับ Neutrogena Visible Repair ครับ มดชอบแพ็กเกจเขามากเลยเริ่มจากเรตินอลกันก่อนเลยครับเขาคืออนุพันธ์ของวิตามิน A ครับทำงานโดยการไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแล้วก็เร่งกระบวนการสร้างเซลล์ผิวใหม่ครับเพราะฉะนั้นเราจะได้ความอิ่มฟูกระชับของคอลลาเจนใต้ผิวและความเรียบเนียนของ texture ผิวด้านนอกด้วยครับแต่ปัญหาหลักของเขาอย่างที่ทุกคนทราบก็คือการระคายเคืองแสบแดงแห้งลอกต่างๆที่มากับการใช้เพราะฉะนั้นวันนี้โมมีเคล็ดลับดีๆมาแนะนำด้วยกันสองข้อครับสำหรับคนที่อยากใช้เรตินอลนะครับข้อแรกครับก็คือลำดับของการใช้เรตินอลสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มใช้เรตินอลนะครับโมแนะนำให้ใช้เรตินอลในหลังๆ routine ของเราเลยครับเช่นอาจจะเลือกในรูปแบบของมอยเจอไรเซอร์ก็ได้ครับเพราะว่าถ้าเราลงเรตินอลเร็วนะครับยกตัวอย่างเช่นเราอาบน้ำเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ลงน้ำตบที่มีเรตินอลเลยอันนี้มีโอกาสการระคายเคืองสูงเพราะว่าเรตินอลโดนผิวของเราเร็วครับอย่างในเมืองนอกเนี่ยเขาก็จะมีเทคนิคที่ชื่อว่า sandwich technique ครับเป็นการทามอยเจอไรเซอร์แล้วก็เรตินอลแล้วก็ตามด้วยมอยเจอไรเซอร์เพื่อเป็นการลดการระคายเคืองนั่นเองแต่มันก็จะยุ่งยากนิดนึงใช่ไหมครับโมก็เลยแนะนำเป็นมอยเจอไรเซอร์ที่มีส่วนผสมของเรตินอลครับจบแล้วถ้าผิวของเราไม่ระคายเคืองหรือว่าทนต่อเรตินอลได้แล้วเนี่ยค่อยๆขยับครับเพิ่มเซรั่มเข้าไปน้ำตบเข้าไปก็ได้ครับข้อที่สองคือความถี่ในการใช้ครับคนที่เพิ่งเริ่มใช้เรตินอลเนี่ยมดอยากให้ทุกคนสังเกตผิวของตัวเองครับเพราะว่ามันขึ้นอยู่แต่ละบุคคลจริงๆมันบอกไม่ได้แต่หลักๆก็คือใช้อาทิตย์ละสองครั้งครับเริ่มใช้ปุ๊บเว้นไปสองวันดูก่อนสิตื่นมาหน้าเราแสบหน้าเราแห้งหน้าเราลอกไหมถ้าเกิดอาการระคายเคืองนะครับอย่าตะบี้ตะบันทนใช้ต่อนะครับให้พักผิวก่อนให้ผิวเราได้ฟื้นปราการผิวก่อนนะครับแล้วค่อยใช้อีกครั้งหนึ่งครับทีนี้ก็มาสังเกตต่อว่าเอ้ยถ้าเราใช้อาทิตย์ละสองวันแล้วผิวเราโอเคแล้วก็ค่อยๆเพิ่มความถี่ไปเรื่อยจนสามารถใช้ทุกวันได้ครับเรตินอลเนี่ยและสกินแคร์ที่อยากมาป้ายยาเพื่อนๆในวันนี้นะครับก็คือของ Neutrogena Visible Repair นั่นเองครับเขาเป็นเรตินอลที่มีการทดลองจากผู้ใช้จริงครับเป็นตัวที่อ่อนโยนแล้วก็ไม่ระคายเคืองและจะบอกว่าตัวนี้ดังมากในอเมริกาครับและเขาบอกเลยว่าสามารถลดริ้วรอยลึกทั้งเจ็ดลงในเจ็ดวันครับผิวดูแก่ไม่แก่เนี่ยสามารถสังเกตริ้วรอยของเราได้ครับจากเจ็ดบริเวณนี้เลยหน้าผากระหว่างคิ้วรอยตีนการอยคล้ำใต้ตาร่องแก้มมุมปากแล้วก็บริเวณคอครับซึ่งฉันมีครบทุกอย่างแล้วเรตินอลเข้าด่วนครับและ Neutrogena Visible Repair เนี่ยเข้ามาด้วยกันสามชิ้นแล้วครับมีเซรั่มมอยเจอไรเซอร์แล้วก็ eye cream เรียกว่าครบ routine กันไปเลยครับส่วนผสมหลักเป็นใครไม่ได้ก็ต้องเป็น pure retinol พระเอกของเราครับที่จะมากู้ความนอยแก้ปัญหาริ้วรอยให้กับเราได้จริงครับมี antioxidant ด้วยครับช่วยในการต้านอนุมูลอิสระให้ผิวของเราเนี่ยกระชับเต่งตึงครับแล้วก็มี Comfort Complex ตัวนี้จะมาช่วยในการลดการระคายเคืองปลอบประโลมผิวครับ เป็นสารสกัดหลายตัวรวมกันครับ เช่น Portulaca extract มีกรดอะมิโนเปปไทด์ด้วยครับ บอกเลยว่าตัวนี้อ่อนโยนไม่ระคายเคืองสามารถใช้ได้ทุกวันโดยไม่ระคายเคืองผิวเลยครับ ตัวแรกจะเป็นเซรั่มครับ กับ Neutrogena Visible Repair Serum เป็นเซรั่มที่เนื้อดีมากครับ แบบเกินราคาเกลี่ยง่ายเบาสบายผิวใช้ง่ายมากๆเลยตัวนี้อยากให้เพื่อนๆมีติดบ้านไว้เลยครับตัวนี้ชอบ ชิ้นที่ สอง จะเป็นตัวครีมครับ กับ Neutrogena Visible Repair Regenerating Cream เนื้อเขานุ่มชุ่มชื้นผิวมากๆครับเคลือบผิวได้ดีอันนี้มดชอบมากคือตื่นมาเนี่ยผิวยังชุ่มชื้นอยู่แต่ว่ามันไม่ได้เหนอะหนะขนาดแบบติดหมอนแล้วหนุบหนับนะครับเขาทำเนื้อออกมาได้ดีมากครับตัวนี้ใช้เป็น night cream ประจำได้เลย และชิ้นที่ สาม เป็น eye cream ครับกับ Neutrogena Visible Repair Eye Cream ส่วนผสมจะคล้ายๆกับน้องสองคนที่ผ่านมาครับแต่ว่าเขาจะเพิ่มสารบำรุงที่เหมาะกับการบำรุงรอบดวงตาเข้าไปครับเช่นพวกโรสแมรี่ที่จะช่วยบำรุงรอบดวงตาครับช่วยในการลดริ้วรอยฟื้นบำรุงผิวลดการระคายเคืองเพราะผิวบริเวณรอบดวงตาจะบางกว่าบริเวณอื่นครับเพราะฉะนั้นจะระคายเคืองง่ายโดยเฉพาะ retinol ทุกคนนึกออกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการเลือกใช้สกินแคร์ที่บำรุงรอบดวงตาโดยเฉพาะเนี่ยก็จะช่วยในการลดการระคายเคืองได้ดีครับเนื้อเขาเบาเกลี่ยง่ายครับแล้วก็เคลือบบริเวณรอบดวงตาได้ดีเลยสำหรับวิธีใช้นะครับอย่างที่มดบอกเลยแล้วแต่บุคคลเลยแต่หลักๆก็คือให้ใช้ตอนกลางคืนครับเริ่มจากสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งเราค่อยเพิ่มความถี่ขึ้นเรื่อยๆถ้าผิวของเราไม่ระคายเคืองครับและที่สำคัญตอนเช้าต้องทาครีมกันแดดด้วยนะครับเพราะว่าถ้าผิวใหม่ของเราออกมาแล้วเนี่ยก็ต้องปกป้องเขาจากแสงแดดด้วยครับจากที่มดได้ใช้มานะครับแบรนด์ส่งมาให้แบบน่าจะเกือบครบเดือนแล้วครับบอกก่อนว่ามดเนี่ยเป็นคนใช้เรตินอลมาตลอดไม่เคยขาดครับมดก็ใช้ทุกวันได้ครับไม่ระคายเคืองใดๆเลยสำหรับ Neutrogena Visible Repair นะครับเขาทำออกมาได้ดีมากเนื้อดีราคาก็ไม่แรงครับเหมาะสำหรับคนที่อยากเริ่มใช้เรตินอลหรือว่ามีเรตินอลอื่นๆใช้อยู่แล้วเนี่ยก็ปรับมาใช้ Neutrogena Visible Repair ได้ครับเขาให้ความชุ่มชื้นได้ดีครับเคลือบผิวตอนกลางคืนได้ดีและเรตินอลเนี่ยก็ลงไปทำงานกระตุ้นคอลลาเจนใต้ผิวด้วยโอ้คือแบบ ครบวงจรมาก บอกเลยว่าน่าลองมากๆครับ เดี๋ยวมดจะแปะลิงก์ไว้ให้ใน description box ด้านล่างนะครับ สามารถกดเข้าไปช้อปปิ้งไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย จบปัญหาหน้านอยใน เจ็ด วันครับ